สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเป็ดย่างผัดกะเพรากรอบ เสิร์ฟอาหารจานหรูเลยนะคะ เพียงงบ ยี่สิบสอง บาท ใช้โครงเป็ดย่างจากร้านดัง เมนูทำง่าย อร่อยมากๆ มาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานได้โครงเป็ดย่างมาสองตัวค่ะ เป็นโครงเป็ดที่รสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ ใครจะไปรู้ว่าโครงเป็ดที่เหลือเนี่ยนำมาเลาะเนื้อนะคะ จะได้เนื้อเป็ดที่อร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถนำมาทำอาหารได้หลายอย่าง วันนี้เจ๊ปานจะเลาะโครงเป็ดนะคะ เอาเนื้อมาทำผัดกะเพรา ซึ่งเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำเนื้อเป็ดที่ได้นำไปทำแกงเผ็ด แกงกะทิ อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ เนื้อเป็ดย่างเขาอาจจะแพงค่ะ เอาโครงเป็ดมาทำอาหารก็ได้ ดูสิคะได้เยอะแยะเลย เดี๋ยวช่วงต้นเดือนค่อยไปซื้อเนื้อเป็ดมาทานนะคะ ตอนนี้ทานโครงเป็ดไปก่อนค่ะ อร่อยเหมือนกัน กระดูกเป็ดเจ๊ปานก็ไม่ทิ้งนะคะ นำไปทำเป็นน้ำซุปใส่ต้มจืดได้ค่ะ ดูสิคะได้เนื้อเยอะแยะเลยค่ะ จากโครงกระดูกเป็ดสองตัว เตรียมเด็ดกะเพรากันนะคะ ใบกะเพราสดๆ เด็ดเฉพาะใบค่ะเพื่อนๆ เอาให้ได้ปริมาณที่พอใจเลยนะคะ ยิ่งใส่ก็ยิ่งอร่อย สมุนไพรบ้านเรามีประโยชน์ค่ะ แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่เอาไว้ผัดกับส่วนที่เอาไปทำกะเพรากรอบ นำทิชชู่มาเช็ดให้แห้งแบบนี้เลยค่ะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ กระเทียมเลยค่ะ นำกระเทียมไปตำ หรือนำมาสับมาหั่นแบบเจ๊ปานแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูนะคะ ความเผ็ดมากน้อยแค่ไหนตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ส่วนพริกแห้ง เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดให้หอมเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ เราจะทอดกะเพรากรอบก่อน นำใบกะเพรามาผัดน้ำมันแบบนี้นะคะ สักพักเดียวกะเพราก็จะกรอบออกมาแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูแห้งนะคะ นำมาทอดแบบนี้ค่ะ ไม่นานมากพริกขี้หนูแห้งก็จะกรอบ เอาขึ้นได้เลยค่ะ เหลือน้ำมันไม่มากในกระทะนะคะ เราจะผัดกระเทียมและพริกให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยเนื้อเป็ดย่างนะคะ ผัดให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสถั่วเหลือง แล้วก็น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้าเนื้อให้เข้ารสกัน สุดท้ายค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอม ผัดใบกะเพราและเนื้อเป็ดย่าง ให้ผักใบกะเพราสลบเลยค่ะ ตบท้ายด้วยพริกแห้งนะคะ เจ๊ปานใส่ลงไปเลย เพื่อนๆจะใส่ไว้โรยหน้าตอนหลังก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย สีสันสวยงาม โรยกะเพรากรอบที่เราทอดเอาไว้นะคะ เท่านี้ก็จะได้เป็ดย่างผัดกะเพรากรอบ เสิร์ฟเมนูจานหรู ด้วยงบแค่ ยี่สิบสอง บาทเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำเมนูนี้ดูนะคะ อร่อยและประหยัดงบประมาณด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อย ขอบคุณค่ะ